ขนาดเนี่ยก็คือกว้างอยู่ที่ 20 เซนนะครับสูงอยู่ที่ 40 เซนนะครับอันนี้ก็ผูกเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องขยับคานนิดนึงนะครับแล้วก็สอด สวัสดีครับ อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเดอะล็อกทาวน์สุขุมวิท 101/1 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูงานฐานรากนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการผูกเหล็กคานนะครับ ได้ทำการติดตั้งในส่วนของแบบของ footing เรียบร้อยนะครับ แบบของคานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดมาก็คือการผูกเหล็ก footing กับผูกเหล็กคานนะครับ ซึ่งตอนนี้ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการผูกเหล็กคานนะครับ ให้มีมาตรฐานผูกยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ตามมาครับ จะมี 2 ส่วนนะครับสำหรับในส่วนต่อเติมเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของด้านสั้นนะครับก็คือด้านความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับแล้วก็ด้านยาวก็คือความยาวที่อยู่ที่6เมตร50สำหรับไซต์งานนี้นะมาดูช่างเขากำลังผูกกันเลยครับซึ่งต้องบอกว่าคานที่เราไซต์งานนี้นะครับเราก็จะทำการผูกคานด้านนอกนะครับแล้วก็ยกเข้าไปวางในส่วนของแนวคานที่เราทำแบบไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะแนวคานที่เราทำแบบไว้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคานสำเร็จที่เราทำการผูกนะครับอันนี้ก็เป็นแท่นที่ช่างใช้ผูกเลยนะครับก็คือใช้อิฐบล็อกเนี่ยใช้ประโยชน์จากอิฐบล็อกเนี่ยนะครับในการวางแท่น ในส่วนนี้ผูกทั้งหมดเนี่ย7เส้นเลยนะครับก็คือ 4 เส้นล่างนะครับ3เส้นบนนะครับอันนี้ก็ผูกตามมุมก่อนนะครับเพื่อให้ไอตัวปลอกเนี่ยนะครับอยู่ตามตำแหน่งของเราที่ต้องการเนาะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ช่างเขาจะทำการผูกเนี่ยนะครับเขาจะทำการดัดบาร์คันลิสก่อนนะครับก็คือดัดเหล็กเส้นก่อนนะที่ช่างยกมานะครับอันนี้ก็เป็นเหล็ก DB12 นะครับ SD40 นะครับที่เราทำการดัดไว้นะครับอันนี้เป็นเหล็กในส่วนของคานนะครับเหล็กเนี่ยมันจะมายาวเป็นเส้นแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับอันนี้เหล็กที่เราสั่งมานะครับก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็มาตัดหรือว่าดัดบาร์คันลิสเนี่ยนะครับลักษณะแบบนี้ในส่วนที่ช่างทำอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเหล็กคานนะครับจะสังเกตว่าช่างเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะทำการผูกเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการดัดหรือตัดเหล็กก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยช่างก็จะขีดเส้นเนี่ยที่ช่างขีดเส้นไว้นะครับก็เป็นเส้นที่ระยะของตำแหน่งของปลอกใช่ไหมช่างนะครับก็จะมีระยะทุกๆระยะที่เราทำการติดตั้งปลอกเนี่ยนะครับก็จะมีเมจินะครับใช้ขีดนะครับก็คืออันนี้เลยก็จะใช้เมจิในการ ขีดไว้นะครับติ๊กไว้นะครับเพื่อว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ยนะครับก็จะได้ตำแหน่งตรงเป๊ะเลยนะครับก็จะออกมาสวยงามจะอยู่ที่ 15 เซนของทุกปลอกนะครับก็จะเท่ากันหมดแล้วก็ดูสวยงามนะครับในส่วนของเหล็กหลักนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 เส้นบนนะครับแล้วก็ 4 เส้นล่างนะครับก็จะสังเกตว่าในส่วนของเหล็กคานเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการผูกเหล็กให้ดีนะครับถ้าเราทำการผูกเหล็กให้ดีระยะปลอกได้ตามที่เราออกแบบไว้เนี่ยนะครับการรับน้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับตามมาครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนด้านหลังแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็คือด้านนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกงี้นะครับว่าก่อนที่เราจะทำการผูกเหล็ก footing ผูกเหล็กคานเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าแบบในส่วนของเข้าแบบ footing ไว้นะครับแล้วก็เข้าแบบคานไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าอันเนื่องมาจากว่านะครับในส่วนของขนาดของ footing เนี่ยนะครับก็จะต้องขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับอย่างเช่นเราออกแบบไว้อยู่ที่ขนาด 60 เซนนะครับแต่หน้างานนะครับอาจจะติดในส่วนของท่อน้ำทิ้งนะครับบ่อท่อเมนโทต่างๆนะครับเราก็จะต้องขยับหรือปรับไปตามไซต์งานนะครับหน้างานนั้นๆเนาะนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะไม่มีในส่วนของที่ติดในส่วนของท่อน้ำทิ้งหรือส่วนอื่นๆเลยนะครับอันนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับตามขนาดนะครับตามดีไซน์เราก็คือ 60 เซนนะครับในส่วนของ footing ในส่วนของคานก็จะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ 20 นะครับความสูงอยู่ที่ 40 นะครับอันนี้เราก็ทำการก่อหรือเข้าแบบไว้ตามขนาดที่เราดีไซน์ไว้เลยนะครับในส่วนนี้หน้างานเนี่ยนะครับบางทีเราก็จะไปเจอในส่วนของตำแหน่งของ footing เนี่ยเราติดตั้งตามขนาดที่เราดีไซน์ไว้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นไซต์งานนี้นะครับเราดีไซน์ไว้อยู่ที่ขนาดอยู่ที่กว้าง 60 นะครับยาว 60 นะครับสูง 60 เนี่ยนะครับบางที่นะครับเราก็ไปโดนตำแหน่งในส่วนของท่อเมนโทนะครับหรือว่าท่อน้ำทิ้งต่างๆเนาะอันนี้เราก็ต้องทำการปรับเปลี่ยนไปตามไซต์งานนะครับตามหน้างานอย่างไซต์งานนี้ก็ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับก็ขนาด footing ก็เท่าเดิมนะครับตามที่ดีไซน์แล้วก็ในส่วนของขนาดของคานเนี่ยก็ตามที่ดีไซน์ไว้เลยครับในส่วนของขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราก็ทำการผูกเหล็กในส่วนของ footing นะครับแล้วก็ผูกเหล็กในส่วนของคานที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะครับช่างก็ทำการผูกเหล็กคานนะครับที่เป็นเหล็กด้านนี้นะครับด้านแนวด้านสั้นนี้เลยนะครับซึ่งเหล็กด้านสั้นนี้นะครับก็ทำการผูกจากด้านนอกมาเสร็จแล้วก็มาสอดใส่กันนะครับซึ่งการสอดเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคอีกเหมือนกันว่าเหล็กด้านไหนอยู่ด้านบนเหล็กด้านไหนอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอันนี้ก็จะเป็นเหล็กในส่วนของเหล็กด้านสั้นนะครับที่เราได้ทำการผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งเร็วมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพาไปชมนะครับก็ช่างก็กำลังเริ่มทำการผูกกันเลยนะครับอันนี้ก็ผูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ก็เป็นเหล็กคานด้านสั้นที่เราผูกมาเรียบร้อยนะครับซึ่งขนาดเนี่ยก็คือกว้างอยู่ที่ 20 เซนนะครับสูงอยู่ที่ 40 เซนนะครับอันนี้ก็ผูกเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องขยับคานนิดนึงนะครับแล้วก็สอดจะรวดเร็วนะครับกรณีที่สอดได้นะครับแต่กรณีที่หน้างานนั้นสอดไม่ได้เนี่ยเราจะต้องผูกในที่นะครับก็คือยกคานขึ้นมาแล้วก็ผูกในที่เลยนะครับในส่วนไหนที่ผูกได้นะครับก็จะลดขั้นตอนการทำงานไปนะครับก็คือเดี๋ยวมาสอดหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับในส่วนนี้นะครับตามที่ดีไซน์ไว้เนี่ยก็จะมีคานทั้งหมด 7 เส้น 3 เส้นบน 4 เส้นล่างนะครับเห็นนี่เลยนะครับระยะปลอกก็คือเป็น RB6 นะครับระยะปลอกคือ at อยู่ที่ 15 เซนครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นการเทพื้นหล่อในที่นะครับก็คือเป็น slab on beam ก็เป็นการเท footing เทคานเทพื้นพร้อมกันเลยนะครับนอกจากความแข็งแรงที่ได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมคุณภาพในส่วนของ covering คอนกรีตต่างๆเนี่ยเราสามารถควบคุมได้เลยนะครับในส่วนนี้ซึ่งไซต์งานนี้นะครับก็คล้ายๆกับแทบทุกไซต์นะครับที่เราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชมนะครับก็คือการเทพื้นเทหล่อในที่นั่นเองนะครับจะสังเกตว่านะครับการทำลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำให้โครงสร้างนะครับในส่วนของงานต่อเติมเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงนะครับการทำลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำให้โครงสร้างเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงนะครับในส่วนของงานต่อเติมของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น footing คานนะครับเราก็ทำการติดตั้งตามแบบที่เราดีไซน์ไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไซต์งานนี้นะครับก็จะเจอทั้งบ่อดักไขมันบ่อดักกลิ่นนะครับท่อน้ำทิ้งต่างๆท่อน้ำดีต่างๆนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้อง ดูหน้างานนะครับแล้วก็ทำการสลิปท่อตามตำแหน่งที่เราจะโผล่ขึ้นมานะครับอย่างไซต์งานนี้ก็จะมีท่อในส่วนของท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำดีที่เป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้นะครับรูปตัว L นะครับก็คือด้านนี้นะครับแล้วก็ยาวมาด้านนี้เลยนะครับท่อน้ำดีอยู่ด้านนี้แล้วก็ท่อน้ำทิ้งอยู่ข้างๆกันเลยนะครับก็จะมีการเดินท่อนะครับสลิปผ่านคานในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราทำการติดตั้งทีหลังนะครับก็จะสังเกตว่านะครับท่อน้ำดีเนี่ยก็จะมีล้อๆตัวบ้านในส่วนนี้เราจะใส่ hanger ให้คุณลูกค้านะครับก็คือตัวล็อกท่อนะครับก่อนที่เราจะเทคอนกรีตเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของพื้นที่ทรุดตัวนะครับก็จะไม่ดึงท่อเราให้ท่อเราเนี่ยเกิดปัญหานะครับในส่วนนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับสำหรับท่อน้ำทิ้งที่เราวางไว้ใต้พื้นเราจะต้องใส่ hanger ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าล็อกท่อกับพื้นเราให้ในส่วนของท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่นะครับปัญหาที่ตามมาคือท่อน้ำทิ้งถ้าเกิดมันแตกหักนะครับในระหว่างพื้นหรือในส่วนของส่วนต่อเติมนะครับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะทำให้พื้นเนี่ยเกิดปัญหาได้นะครับการระบายน้ำเนี่ยเกิดการอุดตันนะครับหรือว่าน้ำไม่ flow นั่นเองดูในส่วนของ footing ด้านนี้ครับจะสังเกตว่านะครับเสาเข็มเนี่ยก็จะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับก็จะมีในส่วนของแนวคานเนี่ยวางพาดบนเสาเข็มเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ footing นะครับให้เสาเข็มเนี่ยอยู่ตรง center นะครับเสาเข็มก็จะอยู่ center ของ footing ทีนึงนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะวิ่งคานเนี่ยผ่านหัวเสาเข็มนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับด้านนี้เช่นกันนะครับก็จะแนวคานเนี่ยนะครับก็จะอยู่ center ของเสาเข็มเลยนะครับในส่วนของ footing เรานะครับก็เสาเข็มเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของ footing นะครับแล้วก็แนวคานก็จะอยู่กึ่งกลางของ footing เช่นกันนะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับช่างก็กำลังทำการผูกเหล็กคานนะครับซึ่งผูกเหล็กคานเนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่าคานตัวนี้ก็เป็นคานที่เราทำการผูกมาจากด้านนอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาขยับนิดนึงแล้วก็ดันเข้าหากันคานด้านนี้นะครับจะเป็นคานยื่นนะครับของ footing ด้านนี้นะครับคานตัวนี้นะครับก็จะมาฝากไว้บนคานหลักนะครับซึ่งคานด้านนี้นะครับก็จะเป็นคานหลักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่าเหล็กของคานเนี่ยก็จะมาแขวนไว้บนเหล็กเนี่ยจะอยู่ด้านบนคานด้านนี้นะครับเหล็กด้านนี้จะอยู่ด้านบนคานด้านนี้นะครับก็คือการแขวนหรือการฝากคานหลักนั่นเองนะครับก็จะมาแขวนหรือมาฝากไว้บนคานด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นการวางพาดของเหล็กเสริมของคานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ในส่วนของเหล็กพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการวางเหล็กพื้นเนี่ยเขาวางกันยังไงนะครับอย่างเช่นไซต์งานนี้นะครับเป็นพื้นทางเดียวนะครับเหล็กล่างก็จะขนานด้านสั้นนะครับส่วนเหล็กบนก็จะขนานด้านยาวขั้นตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูอีกรอบหนึ่งก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการผูกเหล็กคานนะครับสำหรับไซต์งานก่อสร้างต่อเติมนะครับซึ่งไซต์งานนี้ก็ต่อเติมเป็นห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอสรุปรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะดีๆนะครับหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @neo88 นะครับหรือโทรมาได้ที่ 0959789354 สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ